สวัสดีครับ สวัสดีแซมซายครับ สวัสดีมิตรรักท่านผู้ชมทุกๆท่านครับ วันนี้ผมอยู่ที่วัดสวนแตงนะครับ อำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีครับ วันนี้มาเจอทีมงานของกอล์ฟธนากรซาวด์ครับ นะฮะเป็นงานขาวดำนะครับ เป็นงานขาวดำ เดี๋ยวไปชมอุปกรณ์ของ กอล์ฟธนากรซาวด์นะครับ อันนี้อยู่ในวัดสวนแตงนะครับ แต่ว่าคงจะเป็นซาวเบาๆนะครับ ผ่านมาเจอครับ เห็นก็โพสต์ไว้ เลยแวะมาชม นะ ทีมงานของ กอล์ฟธนากร ซาวด์นะครับ เบอร์โทรก็ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ ห้า ศูนย์ สอง เจ็ด หก แปดนะครับ อุปกรณ์ เป็นงานขาวดำนะครับ ผ่านมาเจอเลยแวะถ่ายให้ เพื่อนๆได้รับชมครับ พอได้หายเหงาครับช่วงนี้ หลายหน่วยของหนังกลางแปลงก็โดนยกเลิกงานไปครับเพราะว่าติดโควิดอันนี้เสียงอาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ ติดแมส มาชมอุปกรณ์ครับ อุปกรณ์ อันนี้จอน่าจะ น่าจะแปดเมตร น่าจะหกเมตรหรือแปดเมตรนะครับจออุปกรณ์ เป็นกระแทก ตู้ครับตู้เป็นตู้กระแทก ผีเสื้อนะครับ กระแทกหน้านะครับกระแทกหน้าหรือกระแทกหลังน่าจะเป็นกระแทกหน้าครับ ผ่านมาเลยแวะมาถ่ายกันครับ อุปกรณ์ก็จะเป็นโครงนั่งร้านนะครับของทีมงาน กอล์ฟธนกรซาวด์นะครับ อันนี้อยู่บริเวณ วัดสวนแตงนะครับ ผ่านมาก็เลยมาถ่ายให้เพื่อนๆได้รับชมครับทีมงานของกอล์ฟธนกรซาวด์กันบ้างนะครับ เป็นงานขาวดำครับ งานขาวดำ ศิษย์หลวงพ่อใหญ่วัดโรงช้างนะครับ กรของกอล์ฟธนกรซาวด์ คงจะเป็นซาวเบาๆนะเพราะเป็นในวัดในวัดของสวนแตงก็จะใช้เสียงแรงไม่ได้นะครับ ผ่านมาแล้วแวะมาถ่ายให้ชมครับ
ครับปกติ ก็เรื่อง
วันนี้ฉายงานอะไรครับ
งานศพครับงานขาวดำ
อ๋อขาวดำ
ครับ
อืม อันนี้ลงชุดเท่าไหร่ครับ
อันนี้ชุดเล็ก
ชุดเล็กใช่ไหมครับอ๋อเดี๋ยวผมแวะ
ครับ เนี่ยลงที่สี่นี่ลงระบบงานช่วยอาม่า
อ๋องาน อ๋อช่วย
ครับอาม่า
บนงานช่วยอ๋อครับ
อาม่าที่บ้าน
มาที่บ้าน อันนี้จอกี่เมตรครับ
แปดเมตรครับ
อ๋ออันนี้ลงจอแปดเมตรครับ
แปดเมตร
พอดีผ่านมาเลยแวะมาถ่าย
ครับ
<laughs> ตอนนี้ในในวัดก็คงจะใช้ sound ไม่ได้เนาะ เป็น sound เบาๆเออเปิดไม่ได้เลย <laughs> เออ
ใช่ครับเปิดไม่ได้ ครับ ไม่รู้ทุ่งอย่างเดียว ลูกทุ่งนิ่ม
อันนี้ถ้าเกิดช่วงนี้รับงานอยู่เท่าไหร่ครับ
นี่ก็ที่ จุดนี้ก็มา สี่พันขึ้นครับ
อ๋อสี่พันขึ้น
สี่พัน
อ๋อถูกเนาะสี่พัน
ครับครับต่ำสี่พัน
ปกติเขายืนเออปกติเขายืนห้าพัน
ครับถ้าอีกชุดมาห้าพันขึ้น
อ๋อสี่พันห้าพันขึ้นเนาะอ๋อครับ
ครับ แต่ว่างานนี้เป็นอาม่า คงอาม่าที่บ้าน
ครับ อ๋อ มาช่วยงาน
ครับ
อืม
ที่บ้านเอง
ครับ เบอร์โทรตามนี้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับในตอนนี้เลย
ศูนย์เก้าหนึ่ง ศูนย์ห้าศูนย์ สองเจ็ดหกแปด นะครับ เผื่อท่านใดสนใจนะครับ อันนี้พอดีผ่านมาทำงานก็เลยแวะมาถ่าย <laughs> เห็นโพสต์อยู่เมื่อเช้า
ครับ
ก็เลยแวะมาแวะมาถ่าย เออ ปกติผมเคยเห็นที่ตั้งอยู่ในวัดตรงนู้นน่าอุปกรณ์น่าจะเยอะกว่านี้ใช่ไหมครับ
ถ้าลงช้าง ใช่ครับ
ใช่ไหมอ๋อ
ลงช้าง
ครับครับ อันนี้ก็ลงงานช่วยงานกระดำ อันนี้ถ่ายกี่เรื่องครับ
สองเรื่องครับ
สองเรื่อง อ๋อ ปกติอยู่ที่วัดสวนแตงนี้มีคนมาชมเยอะไหม
ครับ
ที่ที่วัดนี่มีคนมาชมเยอะไหม
ก็
พอมี
ก็พอมีครับก็ไม่น้อย
อ๋อ
ครับถ้าโควิดนี้ก็ไม่รู้ว่าจะอยู่หรือเปล่า ครับ
<laughs> อ่าโดนโดนโดนยกเลิกงานไปเยอะไหมครับช่วงโควิด
โดนไปสิบเจ็ดงาน
สิบเจ็ดงาน
ครับ
โอ้ยน่าเสียดายแทน
ครับสิบเจ็ดงานไม่เรื่องเลย
จริงๆจริงๆแล้วก็ฉายได้เนาะ
ได้ครับเขามีเจ้าภาพ
แต่ว่า เขาก็กลัวกัน
เจ้าภาพก็กลัว
อ๋อครับ
เข้าก็เรียกเป็นห้า
อ๋อครับ
เลย เอ้ายกก็ยกตาม
<laughs> สิบเจ็ดงานโดนโดนยกเลิกหมดเลยนะเป็นกำลังใจให้หนังกลางแปลงทุกหน่วยครับ วันนี้พามาชมอุปกรณ์ก่อน <laughs> ครั้งหน้า ถ้ามีโอกาสคงได้ไปฟัง sound ของ ทีมงานกอล์ฟธนกรซาวด์กันบ้างนะครับ
เจ้าวันนาเป็นระบบไปหมดเลยครับใช้
อ๋อ
ครับ
จะจะเปลี่ยนระบบใหม่ใช่ไหมครับ
ใช้อบอทั้งหมดเลยใช้ยี่สิบเอ็ดหัวสี่หัวสี่ไว้ห้า
อ๋อใช้ใช้ระบบของอะไรครับ ใช้
จะเป็นลำโพงใช้อบอบอบตัวไม้ครับตัวไม้
อ๋อ
ครับกำลังทำอยู่
อ๋อกำลังทำอยู่ทำเองเลย
ครับทำมันเอง
อ๋อ สุดยอดเลยอืมอันนี้ก็ เป็นหนังอีกหนึ่งจอของสุพรรณบุรีนะครับเออเขตสุพรรณบุรีติดต่อทีมงานได้นะครับ วันนี้ผมผ่านมาทำงานผมเห็นก็เลยแวะมาถ่ายให้รับชมกันครับ ตอนนี้อยู่ที่วัดสวนแตง อยู่ที่ใจกลางชุมชนเลยครับ เลยใช้ เสียงไม่ได้ <laughs> เป็นงานก่อดำงานช่วย อันนี้ฉายกี่คืนครับ
ใช้หนึ่งคืนครับ
คืนนี้คืนคืนเดียวเลย อ๋อ ครับครับ ไปชมอุปกรณ์กันก่อน ใกล้ นะครับ อันนี้ก็เป็นชุดช่วยงาน
อันนี้วีซีรี เพราะมันเป็นระบบขึ้นไฟอยู่
อ๋อ
ครับ ครับ
อันนี้
เอาตัว
ประกอบเองเลยป่ะครับหรือว่า
อันนี้ท่าน
อ๋อ แท่นของวีซี
ช่างผู้ประจำประกอบครับ
อ๋อ
ครับเขาเปลี่ยนรุ่นนี้มาทั้งชุดเลย
มีประจำ เปลี่ยนเป็นรุ่นนี้เหมือนใหม่เลยใช่ไหม
ครับรุ่นนี้มาทั้งชุดเลยครับ เส้นกลางก็จะใช้รุ่นนี้
อ๋อ อืม
เส้นกลางก็ได้มาใช้รุ่นนี้ทั้งหมดเลย
ครับเออ
ครับ กำลังทำมันอยู่
อันนี้เป็นแอมของมอสเฟต
ครับ
เป็นแอมต่อรุ่นอันนี้จะประกอบเองใช่ไหมครับเนี่ย
อันนี้เอลโตเมนตี้ครับอันนี้ตัวนี้เป็นรุ่นเก่าไอตัวนี้เอลโตเมนตี้แต่ใต้ไหนเขาเอามาแล้ว
อ๋อ ครับ อ๋อ
ครับ
ครับเออ
ว่าใต้ไหนเลยทิ้งหมดเลยครับ
ครับอืมเออประกอบเองช่าง อันนี้ซาวก็คงจะฟังไม่ได้นะครับลูกทุ่งผมก็ลงไม่ได้เหมือนกัน <laughs> เออนิ่มๆไปนะ
ไม่ได้ครับ ลูกทุ่งก็คือคอยนิ่มๆ เพราะวัดนี้คือว่าคนเฒ่าแก่เยอะครับ
ครับเออ ฮะ นี่ครับผม
แม่งเปิดแรงไม่ได้ด้วย
<laughs> เห็นเห็นเห็นมีคนเขาบอกว่าอยู่ว่าวัดสวนแตงนี่ใช้เสียงไม่ได้เลย
ครับ
<laughs> ใช้ได้พอประมาณ โอเคแล้วครับ
เปิดได้สักแป๊บนึงก็ปิดเลย
ครับ อ๋อ <laughs> อ๋อ
มีเปิดไปแล้วรอบนึง พอให้ปิดเลย
อ๋อบอกให้ปิดเลย
ครับตอนนี้ตลาดเข้าเข้าคือว่าเราเปิดดังมันประวัติศาสตร์คือว่า
อ๋อครับ ครับ อืมขายของด้วย
คนใช้ของ ครับ
วันนี้มันก็มีขายคนขายของ แล้วเดือนนี้มียังพอมีงานอยู่ไหมครับ
แต่ตรงนี้ไม่รู้ว่าจะโดนยกเลิกไปครับวันที่ยี่สิบสามยี่สิบสี่งาน
ยี่สิบสามยี่สิบสี่
วัดลงช้างงานงานลงใหญ่
อ๋อตรงนี้นะ
ครับก็ยังไม่รู้ว่าจะยกเลิกหรือเปล่าแต่เขายังไม่บอกอะไร
อ๋อ มันยังไม่บอกอะไรฮะอ๋อถ้ามีก็โพสต์ลงเดี๋ยวเผื่อเผื่อนะ
ครับ อาจจะมีนักนัน
อ๋อครับ
สมบัติ ทำทำให้ยกเลิก
ครับอืมสมบัติด้วย
ครับสามจอ
อ๋อครับ
สมบัติวัดเทคก็จะมีสามจอ
ได้ได้ ครับอืม อันนี้ก็จะพา จะพาชมอุปกรณ์ก่อนนะครับ อุปกรณ์ของกอล์ฟธนากรซาวด์นะครับ ฮะ เป็นฮอนแบบ รุ่นเก่านะครับคลาสสิก แต่ก่อนก็จะเป็นฮอนรุ่นแบบนี้นะครับอ่าอย่างเงี้ย คลาสสิกมากครับ ถ้าใครยังพอจำได้ก็สมัยก่อนก็อย่างนี้แหละฮะ ห้อยตามต้นไม้เท่าสมัยก่อนแล้วก็เสาไม้ <laughs> เท่าที่จำได้นะครับ ตู้ก็ทำเองครับ ของกอล์ฟธนากรซาวด์ บอกว่ากำลังกำลังประกอบตู้ใหม่นะครับ เป็นยี่สิบเอ็ดนิ้วนะครับ อันนี้ก็เป็นโครงนั่งร้านโครงเหล็ก โครงแบบนี้ก็จะแข็งแรงครับวันนี้ลงจอ แปดเมตรนะครับ ลง เบาๆแค่ฟังกันในวัดพอนะครับ กอล์ฟธนกรซาว อันนี้ผมพอดีเสร็จจากทำงานครับก็แวะมาถ่ายให้ชมครับแต่ว่าในวัดใช้ซาวไม่ได้นะครับ ใช้ซาวแรงๆไม่ได้อยู่ในวัดอยู่ในเขตชุมชนนะครับ ครับทีมงานกอล์ฟธนกรซาวยังไม่ได้ขึ้นจอนะครับแต่ว่าผมคงต้อง ขอตัว มิตรรักท่านผู้ชมไปก่อนนะครับพอดีตอนเย็นมีธุระ นะครับแวะมาถ่ายสักห้านาทีสิบนาที นะครับ แวะมาชม นะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่วัดสวนแตงนะครับเป็นงานขาวดำ เป็นงานขาวดำที่ลานวัดสวนแตง ก็คงจะใช้เสียงไม่ได้อยู่แล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับมิตรรัก คุณผู้ชมหนังกลางแปลงทุกๆคนนะครับที่ให้เกียรติติดตามรับชมครับแล้วพบกันใหม่นะครับกับคลิปต่อไปครับเดี๋ยวคลิปหน้า จะพาไปชมที่ใดนั้นโปรดติด กดติดตามไว้นะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ